Save Myanmar! Save Democracy! Save Thailand! Save Myanmar! Save Democracy!
ก็ครั้งนี้เป็นการจัดงานของกลุ่ม แอล เอ for Democracy in Thailand นะคะ ซึ่งกลุ่มก็เป็นกลุ่มที่รวมตัวกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทย แล้วก็สนับสนุนสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะคะ แล้วครั้งนี้เราก็เลยคิดว่าหลังจากที่มันผ่านช่วงปีใหม่มานานที่เราไม่มีกิจกรรมอะไร ก็พร้อมๆกับเมืองไทยที่เรียกออกมาประท้วงเมื่อวันที่ ยี่สิบ เราก็เลยจัดการประท้วงในวันนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะสร้างความความรับรู้ในเรื่องประชาธิปไตย แล้วก็เรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย และก็ในประเทศเมียนมาด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดียวกันประเทศเมียนมาก็เกิดการรัฐประหารขึ้น แล้วก็มีการคุกคามประชาชนที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตย เราก็เลยคิดว่าเพื่อนบ้านสองประเทศนี้ที่กำลังที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ละเมิดสิทธิมนุษยชน การไม่มีประชาธิปไตยเนี่ยเราก็เลยมาร่วมมือกัน แล้วก็จัดงานเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยสนับสนุนคนที่สู้ในประเทศไทยแล้วก็เมียนมาขึ้นค่ะ ไทยทาวน์ก็คือเป็นที่ที่มีคนไทยอยู่เยอะนะคะ แล้วก็คนส่วนหนึ่งที่มาที่ไทยทาวน์ก็น่าจะมารับประทานอาหารไทย ซึ่งก็คงรู้ว่ามีอะไรเกี่ยวกับเมืองไทยที่เขาชอบ แต่สิ่งที่เขาอาจจะยังไม่รู้ก็คือมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยบ้าง เราก็เลยในฐานะที่เป็นกลุ่มที่เรียกร้องเพื่อสิทธิมนุษยชน แล้วก็ประชาธิปไตยในประเทศไทย เราก็เลยมาจัดที่นี่เพื่อที่จะสร้างการรับรู้ว่ามันมีสถานการณ์บางอย่างที่ประเทศไทยมันไม่ได้สวยงาม ไม่ได้มีแค่อาหารอร่อย แต่มันมีหลายอย่างที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ค่ะ ก็เหมือนการสร้างการรับรู้ให้กับคนที่มาในไทยทาวน์ได้รู้ด้วย แล้วก็เป็นเหมือนจุดที่เป็นสัญลักษณ์ว่าเราเป็นคนไทย เรายังห่วงประเทศไทยอยู่ เราอยากให้ประเทศไทยมันพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีค่ะ
ต้องการให้ทุกคนหันมาสนใจในเรื่องนี้มากขึ้น แล้วก็ออกมาทำกิจกรรมมากขึ้นเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยให้กลับมาโดยเร็วฮะ แล้วก็อยากให้คนใน แอล เอ ได้ตื่นตัว แล้วก็ได้รับรู้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อยากให้เข้าคนที่เมืองไทยได้รับการปฏิบัติที่ เหมือนคนทั่วไปที่เป็นมนุษย์ที่ควรจะได้รับที่ดีที่สุดนะครับ
My thoughts about the current situation in Thailand is that right now what we have is a government, a military government that suppresses the voice of the people. Uh, it's not democracy. The election in Thailand was stolen from the people. So what we need is a genuine democracy. Right now we have an illiberal democracy. It's a fake, fake democracy. And what it should be, it should be a democracy where everybody has a voice, not just the elites, not just the, the, the wealthy people in Thailand.
นอกจากจะเรียกร้องประชาธิปไตยให้แก่ประเทศไทยแล้ว เราเห็นว่าประเทศพม่าซึ่งเป็นเพื่อนบ้านเรานะครับ ได้ถูกเหยียบย่ำทำลายประชาธิปไตยโดยคณะรัฐประหาร ซึ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อน แล้วก็ประชาชนต่อต้านอย่างแข็งขัน ถือว่าเป็นนิมิตหมายนิมิตหมายอันดีที่ทำให้เห็นว่าเดี๋ยวนี้ ประชาชนเริ่มเห็นความโหดเหี้ยมความไม่ดีของพวกเผด็จการ
กรณีไทยกับเมียนมาเนี่ยนะคะมันก็มีกรณีที่เหมือนแล้วก็กรณีที่ต่างนะคะ อย่างเช่นที่เราจะเห็นได้ชัดเจนก็คือมันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนค่อนข้างคล้ายๆกันเลยกับการที่พยายามปิดปากคนที่ออกมาประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในทั้งสองประเทศนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันอาจจะแตกต่างกันนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วพม่าเนี่ยมีประวัติศาสตร์การอยู่ภายใต้ เผด็จการทหารแบบเปิดหน้านะคะมานานกว่าเมืองไทย ซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นทั้งข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบ ก็คือข้อได้เปรียบเนี่ยก็คือทำให้ต่างประเทศอ่ะเขาจับตามองสถานการณ์ในพม่ามากกว่าในประเทศไทย เพราะว่า วิวัฒนาการในเชิงประชาธิปไตยของพม่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้นี่เองนะคะ ก็อาจจะทำให้ต่างประเทศเนี่ยออกมามีปฏิกิริยามากกว่าในประเทศไทย ซึ่งมันมีระบบเผด็จการมานานแล้ว แต่ว่ามันเป็นเป็นเผด็จการซ่อนรูปมานานนะคะเอ่อซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจุดต่างที่ทำให้เมืองไทยเสียเปรียบนิดนึงเวลาเราจะพยายามทำให้เรื่องนี้เป็นประเด็นที่คนสนใจในต่างประเทศนะคะแต่ว่าเรื่องระบบกะเรื่องการเอ่อละเมิดสิทธิมนุษยชนพยายามปิดปากคนออกมาเห็นต่างเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะที่เหมือนกันแล้วพม่าเนี่ยอาจจะร้ายแรงกว่าเพราะมีเรื่องเอ่อกลุ่มชนกลุ่มน้อยอะไรอย่างนี้ด้วยที่ที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนภายในประเทศของเขาอะค่ะ
ปัญหาเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตยในพม่ากับไทยมีความเหมือนและมีความต่าง ความเหมือนก็คือว่าประชาชนต้องการที่จะไม่อยู่ใต้อำนาจของเผด็จการทหาร แต่ในความต่างที่ชัดเจนก็คือว่า โครงสร้างอำนาจเผด็จการทหารพม่านั้นกับเผด็จการของไทยนั้นมีความต่างกันเผด็จการของไทยนั้นมันมีความซับซ้อนในเชิงของโครงสร้างอำนาจหลายชั้นนะฮะเราจะเห็นโครงสร้างอำนาจตั้งแต่ระดับบนสุดเครือข่ายของพระมหากษัตริย์เครือข่ายของระบบราชการไม่ว่าจะเป็นตุลาการไม่ว่าจะเป็น กองทัพไม่ว่าจะเป็นหน่วยราชการนะฮะก็ล้วนแล้วแต่มีความคิดในการที่จะควบคุมและพยายามที่จะล้างสมองประชาชนเป็นหลักใหญ่ในขณะเดียวกันโครงสร้างอำนาจเผด็จการของไทยนั้นมีความซับซ้อนในเชิงของวัฒนธรรมมิติทางความคิดความเชื่อความศรัทธาเข้าไปผสมด้วยซึ่งมันจะหนักและยากกว่า คนพม่า คนพม่านั้นมันมีความซับซ้อนไม่มากและอย่างหนึ่งมันเป็นการต่อสู้ที่ชัดเจนระหว่างเผด็จการทหารกับประชาชนเท่านั้นแต่ประเทศไทยมันมีหลายชั้นของโครงสร้างอำนาจที่ที่เราต้องต่อสู้และปัญหาของไทยอีกอันนึงก็คือว่าไทยนั้นประชาชนไทยนั้นด้วยความที่มันมีความเป็นโครงสร้างอำนาจที่ถูกครอบงำและก็ควบคุมประชาชนไทยมาเป็นเวลานับจะเรียกว่าร้อยปีก็ว่าได้เพราะงั้นการการทำให้โครงสร้างให้ประชาชนต้องอยู่ภายใต้อำนาจที่ซับซ้อนแบบนี้เนี่ย ออพอชนชั้นนำหรือชนชั้นปกครองหรือชนชั้นเครือข่ายที่ต้องการจะคุมประชาชนมีความขัดแย้งแตกแยกเนี่ยวิธีการที่เขาทำก็คือทำให้ความขัดแย้งประชาในหมู่ประชาชนมันไม่เป็นเอกภาพนั่นก็เป็นปัญหาสำคัญเหมือนกันว่าประชาชนไทยส่วนใหญ่จะมีการแตกเป็นกลุ่มมากนะฮะมีความเป็นชั้นมากไม่ว่าจะเป็นชั้นข้าราชการชั้นผู้มีชื่อเสียงแม้แต่ระบบของอาชีพต่างๆก็มีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาทั้งหมดเพราะงั้นทำให้เอกภาพของการต่อสู้กับเผด็จการใน ไทยเมื่อเทียบกับพม่าเนี่ยพม่าน่าจะมีความเข้มแข็ง และพม่าน่าจะมีโอกาสที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้เร็วกว่าของไทย เพราะงั้นอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนครับ
การจะก้าวผ่านเข้าไปในอนาคตได้ง่ายที่สุดก็คือการจะต้องหันหน้ามาคุยกันนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปิดใจอาจจะต้องเป็นการเปิดใจทั้งสองฝ่าย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมันฝ่ายในสองฝ่ายเนี่ยมันมีฝ่ายหนึ่งที่เสียเปรียบมากกว่า เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ไม่ได้รับการรับฟัง แต่ว่ามันยังมีกฎหมายอีกจำนวนมากที่กดทับคนเหล่านี้ทำให้คนเหล่านี้ไม่สามารถพูดได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เกิดการคุยกันเปิดใจกันที่มันจะนำไปสู่อนาคตได้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการทำให้กฎหมายมันยอมรับในการพูดของทุกฝ่ายเสียก่อนนะคะไม่ไม่ไม่ทำให้กฎหมายบางฉบับเนี่ยหรือว่ากฎหมายบางชุดมาปิดปากคนที่พยายามแสดงความคิดเห็น เมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนมันอยู่บนพื้นฐานเดียวกัน มันสามารถพูดเรื่องได้ทุกเรื่องแบบเดียวกันเนี่ยเมื่อนั้นแหละปองเข้าใจว่าจะทำให้การแลกเปลี่ยนน่ะมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วทำให้เราเดินไปข้างหน้าได้ค่ะ